ดังนั้นผมสรุปนะครับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 สวัสดีครับผมมีข่าวดีนะครับหนังสือเสริมดวงชะตา 2567 ออกวางตลาดแล้วนะครับท่านที่เป็นแฟนๆผมหาซื้อได้ที่ C1 ทุกสาขาและศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศ สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรครับเรามาติดตามดาว กับผมสักหน่อยหนึ่งครับ แต่ที่จริงตอนนี้มีหลายท่านมาเล่นเลข 9 กันเยอะเพราะกำลังเข้าสู่เลข ดาวยุค 9 9 มันจะมากันบ่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเราผมหันมาเล่นตามกระแส มันก็ตำราผมมันก็ต้องหายไป เพราะฉะนั้นผมก็ต้องมาดูว่าวงเวียนจักรราศีที่มันเดินอยู่ตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 0 เนี่ยจุดเหมาะเนี่ยมันไปเริ่มต้นที่ไหน พอเริ่มต้นเสร็จผมก็นับดูนะครับตนุกดุมพะสหัชชะพันธุปุตตะอริปตนิมรณะสุภะกัมมะถ้าตกมรณะผมไม่เอา โตเรือนสุภะถือว่าดี ดูไปปั๊บพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์นั้นขึ้นนำข้างหน้า ตั้งไว้เลยครับเลข 5 อีกตัวหนึ่งความไม่แน่นอนที่เกิดเลข 0 ก็มา มฤตยูแฝงมาด้วยอีกดวงหนึ่ง 0 วางไว้ ดาวพระอาทิตย์ก็ยังโดดเด่นครับ ไฟแรงฉะนั้นไฟแรงผมไม่ทายเลข 9 ของจีนแต่ผมหยิบพระอาทิตย์ของจักรราศีมาวาง ดังนั้นผมสรุปนะครับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 5 0 1 ทุกตัวมีเด่นมีรองกันในตัวมันเอง ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ